สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของหวยชุมแพเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าแนวทางบนนะ บนระยะสั้นเพิ่นว่าซั่นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเนาะจ้ะ คันอันใดขยายไพขยายได้ก็สิขยายให้เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้า 388 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้น 4994 เด้อ แนวทางเทิงอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับไผมักแนวทางหวยชุมแพก็แคปหน้าจอเนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุป 3 ตัวบนเนาะค่ะ สรุป 3 ตัวบนแนวทางของแอดรัชนกเนาะ ข้างบนเพิ่นบอกว่าเด่น 4 ว่าซั่น เอาตัวเดียวกันกับแอดเมื่อกี้นี่ ตัวเดียวกันกับแนวทางของอันผ่านมาเมื่อกี้เนาะ หวยชุมแพนะจ้ะ บอกว่า 49 เนาะค่ะ 149 ว่าซั่น ตัวเน้นของเพิ่นเนี่ยค่ะ เน้น 49 กับ 45 เนาะ สามตัวเน้น 149 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางหวยชุมแพ เอ้ย แอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้อง ไผมักก็ค่อยจวด บ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องค่ะเนาะ โทรศัพท์ซ่อมฮอกก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งได้มาลงในคลิปที่ 2 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 บนนะคะ 10 บน แนวทางของแอดวิรัตเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งจ้า 10 บน งวดที่แล้ว 789 เนาะจ้า มา 8 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่ว่าซั่น 4 5 6 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น สำหรับ 10 บนแนวทางของแอดวิรัตเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่ง 10 บนอีกสูตรหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง สามโต สี่โตเนาะ งวดอันว่าหัน สูตรว่าหันสามโต สูตรนี้สี่โตเนาะจ้า เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้า 8 เนาะ งวดนี้ 5 6 7 8 ว่าซั่น 5 6 7 8 เพิ่นสิมีหลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 10 บนเหมือนกันนะคะพี่น้องคะ อ่ะ ห้าโตเนาะ 5 6 7 8 9 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่าง 10 ล่างก้าวหน้าสำหรับแนวทางของแอด KE เนาะ 6 กับ 2 ว่าซั่น เริ่มงวดที่แล้วเนี่ย 0 กับ 6 มา 0 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 6 กับ 2 เนาะจ้า เพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะจ้า สำหรับแอด KE เนาะ เพิ่นกะมีลงให้มั่งบ่ลงให้บ้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพ เม็ดเดียวแคนๆ ก็คือ 49 นั่นล่ะ กันหลุด 40 นำเด้อพะนะ ต่อไปเลยจ้า สามตัวอยู่ที่ 249 แคนๆ แอดรัชนกบอกว่า 149 หวยชุมแพบอกว่า 249 ว่าซั่น หลักร้อยเพิ่น 2 เนาะค่ะ เอามากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเลขวิ่งล่างว่าซั่น เทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องเนาะ เด่น 6 กับ 9 ว่าซั่น 94 96 97 67 และ 68 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางของพี่หนวดใจดีสูตรสั่นว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เข่า06เนาะจ้ะเนาะงวดนี้มาเบิ่งค่ะ อีกสูตรหนึ่งของพี่หนวดเนาะเพิ่นบอกว่า795ว่าสั่น79 79 75 59เนาะค่ะ3ตัวจับวินให้หมดเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างเม็ดเดียวงวดที่แล้วแนวทางของ ชายแดนนะคะแอดชายแดนหรือว่าแอดชายกูนี่แหละพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวเดียวแขนๆคือ06ล่างเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า73กัน77ว่าซั่นอภิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะของแอดสุดใจนะคะพี่น้องงวดที่แล้ว06งวดนี้27 26 37 36กัน29กับ39เนาะค่ะพี่น้องเนาะมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะค่ะแอดนาบอกว่าเลขเด่นงวดนี้9กับ0ว่าสั่นแนวทางเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นเอามาจับมัดโฮมกันแอดโกนะคะพี่น้องค่ะมาครบบนว่าสั่นชุดวินเอาแคปหน้าจอมี3ตัวบนและ2ตัวบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจวดบ่มักก็ผ่านนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางสูตรนี้ว่าสั่นเม็ดเดียวบนเนาะจ้าเม็ดเดียวบนงวดที่แล้ว88งวดนี้46ว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่า หน่วยล่างว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้ว246มา6เนาะจ้าน้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า357ว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้หนุ่มสุพรรณนะคะหนุ่มสุพรรณบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่9กับ0ว่าสั่น91 92 93 01 02 03 491สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะต่อไปเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวแขนๆก็คือ491ว่าสั่นพี่น้องคะ49 41และ91คนให้49หลายหลายเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะค่ะเนาะเอามาตามต่อจ้าหน่วยบนระยะสั้นว่าสั้นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าหาว่าสั้นแนวทางตามล็อกเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแอดแพนด้าน้อยว่าสั้น791ว่าสั่น91 97และ71ว่าสั่นพี่น้องคะแล้วแต่ไผมักเนาะว่าสั่นอันนี้เป็นแนวทางของประมวงเนาะค่ะพี่น้องคะประมวงบอกว่า3 935 236 232มาจ้า35 49 49ยังติดมานำอีกเด้พี่น้องแล้วก็36กับ32เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางว่าซั่นแนวทางสูตรนี้ของแอดนนท์ว่าซั่นพี่น้องคะ983ว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นว่าแขนๆมากกะจัดมากกะจวดโลดเด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ983แขนๆมากไปโลดว่าซั่นงวดที่แล้ว88เนาะค่ะเนาะงวดนี้983ว่าซั่นค่ะมากกะจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมาหน่อยค่อยหักนะคะพี่น้องคะแอดมาหน่อยมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วเข้า06เด้อเพิ่นบอกว่าบนกันล่างเนาะพี่น้องเนาะ บนกันล่างนะคะสำหรับแนวทางแอดหมาน้อยคอยฮักเนาะงวดนี้ 3 ตัวอยู่ที่ 412 422 413 423 เนาะจ้าสรุปแนวทางเทิงก็คือ 1222 ว่าสั้น 1323 เนาะจ้าเนาะ บัดที่นี่มาเบิ่งแนวทางล่างบานล่างชุดสรุป79 70 69 60 ว่าสั้นนักๆเน้นๆแคนๆกะ70ว่าสั้นสำหรับแนวทางของแอดหมาน้อยคอยฮักเนาะพี่น้องเนาะมากะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างตรงว่าสันแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองเนาะ64 63 84 และ 83 นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นตัวเดียวว่าสันพรโชคทวีเนาะขนมไทยว่าสันพี่น้องงวดที่แล้วเด่น8เนาะค่ะ งวดนี้เด่น4ว่าสันพี่น้องเอาไปมักแนวทางน้ำเพิ่นกับจวดจาดฟาดบึมได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอสเซนมีนะคะพี่น้องคะอ่ะยายไพ่สิพามาปิดท้ายโดยแนวทางของแอสเซนมีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้หน่วยล่างว่าสันพี่น้องคะ4 6 8 5 7นะคะ10ล่าง790ว่าสั้นจับคู่แขนแขนเลยจับคู่ล่างเน้นๆก็คือ05เนาะค่ะพี่น้องเนาะ75 95 78 เป็นตัวรองของสันพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ่มตามเพิ่นได้เนาะสำหรับแนวทางของแอดเซนมีนะคะ เข้าดีเด้พี่น้องสำหรับแนวทางแอดเซนมีเนาะไผมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า